ฟรีนะคะ เพียงแค่ท่านนำบิลใบเสร็จรวมมูลค่า 100 บาทค่ะ พร้อมกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Central Life X ทุกท่านนะคะ
ไปมาดูเร็ววันนี้วันฮาโลวีนนะครับ
กิจกรรมของเราจะเริ่มบ่าย 2นะคะ
ไปดูผีก่อนแล้ว
ตอนนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ก่อนได้นะคะ
มีผี ดูนะครับ อันนี้เป็นผีนะครับ ใช่ น้องหน้าไปดูเลยวันนี้มีผีอะไรมั่ง มีผีหัวกะโหลก มาดูเลยโอ้น่ากลัวจังเลยมีผีอะไรเยอะแยะเลยนี่ โอ้นี่เป็นบ้านร้างนี่มาดูบ้านร้างเร็ว หน้ามาดูบ้านร้างเร็วมาเร็ว นี่บ้านร้างนี่ โอ้มีใบไม้เต็มเลย มีกระเป๋า โอ้มีผีหัวกะโหลก โอ้มีผีออกมาด้วย เห็นไหมนี่มาดูหัวกะโหลกเร็ว นี่ มาดูหัวกะโหลกเร็ว นี่ ไหนอะ ไหนมาดูมีผีอะไรมั่ง